จากเหตุการณ์ที่เราได้สูญเสียดาราชื่อดังจากโรคหัวใจไป คุณรู้หรือไม่ว่าในปัจจุบันคนที่เป็นโรคหัวใจไม่ใช่เกิดในเฉพาะผู้สูงอายุ เกิดในคนหนุ่มสาวได้เหมือนกัน ปัจจัยที่ทำให้คนเป็นโรคหัวใจ เบาหวาน ความดันโลหิตสูง พันธุกรรม การสูบบุหรี่ ความเครียด ไม่ออกกำลังกาย ก็ทำให้สามารถเกิดโรคนี้ในวัยอายุน้อยๆได้ คือสัญญาณเตือนว่าจะเกิดโรคนี้ อย่างเช่น การที่มีลักษณะของหัวใจขาดเลือด ก็ทำให้เลือดไปเลี้ยงไม่พอ ขณะที่เราออกกำลังกายหรือเราช่วงที่มีภาวะหัวใจเต้นเร็ว ก็ทำให้มีอาการเจ็บแน่นอกขึ้นมาได้ ถ้าเกิดขึ้นมาจริงๆแล้วก็คือสายเกินไปแล้ว ไม่สามารถป้องกันได้ก็คือเป็นแล้ว ปัจจุบันเนี่ยเรามีวิธีการตรวจล่วงหน้าเพื่อจะประเมินสภาพของหลอดเลือดข้างร่างกายของเรา เริ่มตั้งแต่การตรวจ เอ บี ไอ หรือเรียกว่า Ankle Brachial Index ซึ่งเป็นการวัดความดันที่สี่ระยางที่แขนและที่ข้อเท้านะครับ ซึ่งข้อมูลอันนี้จะสามารถประเมินอายุหลอดเลือดแดงของเราได้ว่าอายุหลอดเลือดแดงของเราเนี่ยปัจจุบันมีอายุตรงความจริงไหมหรือว่ามากกว่าความจริง ซึ่งบางครั้งเราก็พบว่าคนไข้มาอายุ สี่สิบ แต่ว่าตรวจแล้วจาก เอ บี ไอ เนี่ยอายุ หกสิบ เจ็ดสิบ ก็เคยเจอนะครับ ซึ่งแสดงว่าคนไข้กลุ่มนี้มีโอกาสเสี่ยงที่จะเป็นโรคหัวใจในอนาคตได้อย่างง่าย และมีเทคโนโลยีอีกอันหนึ่งที่เราเพิ่งนำเข้ามาใหม่ ที่เราเรียกว่าการสแกนจอประสาทตานะฮะโดยใช้ เอ ไอ จอประสาทตาเนี่ยประกอบด้วยเส้นประสาทและก็หลอดเลือดแดงนะซึ่งเป็นจุดเดียวที่เราสามารถเห็นหลอดเลือดแดงเราได้โดยตรง ประมวลผลจากฐานข้อมูลที่มีอยู่ในโลกนี่ประมาณ สองร้อย ล้านฐานข้อมูลนะฮะสามารถประเมินความเสี่ยงได้ตั้งแต่ความเสี่ยงของการเกิดหลอดเลือดแข็งตัว ความเสี่ยงของการเกิดหลอดเลือดหัวใจและโรคสมอง ความเสี่ยงของจอประสาทตาเสื่อม ความเสี่ยงของเบาหวาน ความเสี่ยงของสมองเสื่อมต่างๆ เหล่านี้เราสามารถที่จะประเมินล่วงหน้าได้ สิบถึงสิบห้า ปีว่าในอนาคตเราอาจจะเป็นโรคนี้ได้ ซึ่งถ้าเราประเมินแล้วเนี่ยเราก็สามารถที่จะป้องกันหรือว่ายับยั้งไม่ให้เกิดโรคนี้ในอนาคตได้